เอาฉันบ่ฮี
ภาษาเยอรมันเนี่ยวะ
อยากกับเจ้าจังสี สิว่าได้ ไอ้อยากสิ สิ สิน้องอยู่ตั้งแต่บ่เห็นหน้าเจ้าอายยังบ่ฮู้ไอ้อยากสิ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 น้องอยู่แต่พอได้เห็นหน้าใหญ่ๆโอ้ใจบ่อยู่ให้สิดูจู ในสิ่งที่ผ่านมา อยากสิ สิ
ไม่ฮาด้วย
แหม พอบวชแล้วก็จะทีที
มันไม่ใช่อย่างนั้นความหมายมันอีกอย่างนึง
นี่ อะไร
มัน
นี่อะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นความหมายมันคนละอย่างกัน
เดี๋ยวยังไงแน่เลยพี่คะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นไหมคะ
เป็นอะไรงงอะไรกันล่ะ
ก็งงนะสิเดี๋ยวคนนู้นไปคนนี้มาคนนี้หายคนนู้นโผล่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
แสดงว่างงใช่ไหมอยากจะรู้ว่าบุญนำของโจรกฤษณะน่ะมาได้ยังไง
ก็ใช่นะสิพี่คะ
จะบอกให้รู้เลยแต่ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าบุญนำโจรกฤษณะน่ะเป็นคนเดียวกับเราอัศนัย
คนเดียวกัน
ใช่แล้ว
ฮะพระพี่เอง
ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
ตกใจ
ตกใจ
ไม่ต้องตกใจหรอก
ไม่เชื่อ
ที่เป็นได้ทั้งสามร่างนะเพราะว่าเราอัศนัยมีแหวนอยู่วงหนึ่ง
มีแหวน
เป็นแหวนวิเศษได้มาจากพระอาจารย์พระอาจารย์ได้มอบให้เราอัศนัยน่ะสวมใส่เอาไว้และบอกกับเราไว้ว่าถ้าสวมนิ้วชี้เนี่ยจะมีร่างง่อยเป็นเจ้ามีชื่ออัศนัยแต่ถ้าสวมนิ้วก้อยเนี่ยจะเป็นบุญนำเด็กวัดแต่ถ้าจะให้เป็นขุนโจรกฤษณะให้สวมนิ้วนาง
โอ้ยบอกฉันไม่เชื่อหรอกไหมคะ
ผมฉันไม่เชื่อเพคะ
มีการหลอกเด็กหรือเปล่าจะเป็นไปได้ยังไง
พระองค์พูดอะไร
ฉันไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อเหรอ
ใช่
เชื่อหรือเปล่า
ไม่เชื่อเพคะ
ถ้าไม่เชื่อแล้วก็เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูตรงนี้เลยปรบมือแค่3 ครั้งทั้งบุญนำทั้งโจรกฤษณะจะออกมาหมดเลย
ถ้าอย่างนั้นต้องตบมือผมฉันดูก่อนถึงจะเชื่อ
คอยดูปรบมือ3 ครั้งนะ เกี่ยวอะ
เกี่ยวบ่อยจังเลย
ไปแล้ว
โอ๊ยไหนอะคะยังไม่เห็น
ครบแล้ว
ไหนล่ะเพคะหม่อมไหนไม่เห็นเลย
มีใครมาเลย โกหกหรือเปล่าพูดอะไรไม่เชื่อหรอก
ออกสื่อคนนึงแต่สี
พอแล้ว
สี
พอแล้ว
ใช่เปล่าครับ มาจ้ะ
พ่อ
อ๋อไอเฮียพ่อ
มาแล้ว
เป็นไงเชื่อ
พี่มาแล้วจ้ะ
เชื่อยัง
หัว
ฮะ
หัวเองหัว
ดูคู่อื่นสิเขาลงตัวกัน
ข้างหัว เชีย
เขาน่ารักกันทั้งสองคู่เลย
กล้องกล้องกล้อง
พอ หันกลับมาดูคู่ตัวเองสิ
ทำไมอ่
ดูไม่ได้เลย
ดูไม่ได้เลยกลัวไม่ได้เรื่องนะสิ
อะไรไม่ได้เรื่อง
ไม่เหมือนคนอื่นเขาไง
อะไรไม่ได้เรื่องเพคะ
ไม่เหมือนบุญนำไม่เหมือนขุนโจรกฤษณะไงและเป็นง่อยแบบนี้ด้วยกลัวจะรำคาญแย่ นั่งนั่งก่อน
ทำยังไงให้มันหายได้เพคะ
เดี๋ยวคิดหาวิธี มันสามารถหายเป็นง่อยได้แค่ถอดแหวนออกก็หายเป็นง่อยแล้ว
จริงหรือเปล่าเพคะ
แต่ทีนี้จะฝากแหวนไว้ที่ใคร ไอ้ขนุนนะขนุน
ไอ้นี่อู้งานตลอด
เฮ้ยขนุน
ไอ้ขนุน
หนุน หนุนหนุน
หนีไปนอนที่ไหนแล้วน่ะ
มึงนี่หลับทุกที่ทุกทาง
ไม่ต้องไปนั่งแล้ว
โอ้ มีเน็บไมค์ส่วนตัวด้วย
พระองค์เขาเรียกเนี่ย มัวแต่กินแต่กิน
อ่ะ
เปียกหมดละ
ฝากแหวนหน่อยได้ไหม
แต่เปียกทั้งเวทีเลย
ฝากแหวนหน่อย
เอามาดิ
แหวนพระเอก
อ้าวหายแล้วเหรอ
หายแล้ว
เฮ้ย
แค่ถอดแหวนออกไงขนุน
จริงมั้ยน่ะ
ก็รู้อยู่
ใส่ไว้เลยได้ปะ
เอาใส่นิ้วชี้เลย
เอาพระองค์ไปฝากมาได้ยังไงอ่ะ
ฝากให้เราไว้ใจได้
โอ้โหไอ้นี่เดี๋ยวจำนำหมด
ปัดตบเจ้าเนี่ยมันเลวจริงๆอะไร
เร็วแล้วก็มึงเข้าจำนำอ่ะ มึงชอบเข้าโรงจำนำอ่ะ
กูไม่ดูของที่เขาจำนำกับกูไว้
โอ้ย
แก้ตัวไปเรื่อย
ใส่นิ้วชี้ก็ได้เป็นพระเอกเลยสิ
อะไรครับ
ใช่ไหม
ได้เป็นพระเอกอะ
เป็นพระเอกศรรามเลย
รำสวยๆนะ รำสวยๆอันนี้นิ้วลิง
สวยเปล่า อ๋อมึงเรียนลิงมา
เรียนลิงอันนิ้วเลยเป็นอย่างนี้ รำไม่ค่อยงาม
แล้วใหม่ลิ้นแข็งแข็ง
อะไร
พูดอะไรไม่ค่อยชัดเป็นไร
ลิ้นไม่ค่อยดี
ทำไม
ต้องบริหารหน่อยแล้ว
ไม่สบาย เดี๋ยวมันแปลกๆนะเขาว่า
ไม่แปลกไม่แปลก
อ่ะ
ไม่แปลก
ไม่แปลกตรงไหนเนี่ย
ก็เหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมเหรอเนี่ย
เหมือนเดิม
นี่มึงถูกหลอกแล้ว
เหมือน
ชอบคิดไปเอง
ไม่ได้หรอกต้อง
ชอบคิดไปเอง
เป็นง่อยหรอ
อ้าว ก็
นี่
พระเอกเขาเป็นง่อย
กูเป็นง่อยอย่างนั้นนั่นเหรอ
ใช่
ตายแล้ว
อาสนายเขาเป็นง่อย
ทำไมเราโง่ดักดานอย่างนี้
นี่ลงมาคุยข้างล่าง
ปากแหวน
เดี๋ยวลงไป โอ้ย อุ้ยมันลื่น เดี๋ยว
จะเป็นง่อยก็ดีแล้ว
เลื่อนหัวฟาดพื้นขอเลยละ นี่นะกระหม่อมไม่อยากเป็นหลอกง่อยเงยอ่ะ
แล้วจะเป็นอะไรอ่ะ
เอางั้น
อยากเป็นตัวอื่นได้เปล่า
ได้ได้เป็นอะไรก็เปลี่ยนนิ้วเอา
ชอบนะ
ถ้าไม่อยากต้องถอดแหวนออก
ถอด
ปกติดี
โอ้ อันนี้เขาใส่นิ้วไหนทำไมเนี่ย
ถอดออกถอดออก ออกเปล่า
ออกไหม
ถอกไม่ออก
ฮะ พูดชัด
ถอด
ถอก
ถอด
ถอก
มึง
ก็กูเป็น นี้มึงจะให้กูพูดยังไงอ่ะกูก็บอกถอกถอกเนี่ย
พูดช้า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 
เออ
ถอด
พูดไว
เฮ้ยมันต้องถอกสะอึก
อะไร
มันถึงได้ชัด ถอกสะอึกนะ
ถอดสะอึก
ถอด
อ๋อสะอึกไปด้วย
มันต้องสะอึกทีหนึ่ง
ลิ้นไม่ค่อยไปช่วงนี้
ไอ้
ออกไหม
ถอกครั้งแรกนี่มันเจ็บเหมือนกันนะ
เคยใส่แต่แหวนน่ะ
ไม่เคยใส่นิ้วนี้ดิ
เฮ้ย ใส่สองนิ้วอะ
แหวนมันเล็ก
นั่งจับในกึกเดียวออก
ไป
เอาออกแล้ว
ออกแล้ว
โอ้
หายเลย
ก็ใช่ไงถอดแหวนก็หาย
อัศจรรย์ยิ่งแล้วทำไมไม่
แหวนพิเศษ
อ๋อ
แล้วจะเป็นอะไรอ่ะจะใส่อะไรต้องถอดนี้ไว้เดี๋ยวร่วงหาย
เดี๋ยวลองใส่ดู
อ๋อ
หลวมอ่ะ
เออ เฮ้ยเป็นลมไงไอ้หนุน
เป็นไรอ่ะ
อะไรเรื่องนี้พ่อไม่ได้เป็นลมหรอก
ฮะ
เออ
ใครอ่ะ
อันนี้ นักร้องกูเก่าหรอกนักร้องจากจังหวัดเพชรบุรี
เออ
ใครอ่ะ
อภัยวันลุงเพชรไงลูก
โอ้
ไอ้หนูจำพ่อปู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าปู่ไม่ได้มาในรูปร่างปู่หรอก
แล้วที่เป็นอะไรเนี่ย
อันนี้ปู่ขาไม่ดีลูกขาให้ใครเอาเก้าอี้มาให้พ่อนั่งสักที
เก้าอี้ หน่อย
ไอ้หนูไอ้หนู
อ๋อพ่อมาเองเลย
เก้าอี้หน่อยครับ
นัด
พ่อไพวันไง
เก้าอี้
อ๋อ
ไอ้หนูเอาเก้าอี้ให้พ่อหน่อยลูก
ไอ้หัวแดงเพลิงเนี่ยเนาะ
<laughs> สีก็ญี่ปุ่น
สีเก้าอี้ตก
โอ้และเขียนชื่อพ่อไว้โดยเต่าใช่ไหมนั่น
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เต้ยเหรอ
เก้าอี้เต้ย
เอาพ่อขึ้น เอาพ่อขึ้น แบตดี้ลูก
เก้าอี้
เออช่วยพ่อ เออ
ไอ้กูจะด่ามึงยังไงดี
จะด่าได้ไหมพ่อ
ระวังพ่อระวัง
ฮะ
พ่อด่าได้ไหม
ได้เลยใช่ไหมไอ้เฮีย
มึงเบาๆพ่อเขาหน่อยสิ
ไอ้เดี๋ยวเบาเดี๋ยวขามันก็ไม่ค่อยดีไอ้หลาน
ค่อยๆเออ
ดีครับดีครับ
ค่อยๆวาง
พักหลังเนี่ยไพวันลุงเพชรเนี่ย ขาใช้ไม่ได้เลยเพราะว่า ได้รับอุบัติเหตุ
ใครส่งไปให้
ได้รับอุบัติเหตุไม่ใช่สคสไอ้นั่น จะบ้าหรือไง
ไม่มีใครส่ง
ไอ้บอกได้รับอุบัติเหตุบอกใครส่งไปให้พ่อมึง
ไปโดนอะไรมาครับ
อ๋อก็โดนยิงที่ตัว
อ้าวยิงที่ตัว
โดนยิงที่ตัว นัดแรกนี่โดนซี่โครงด้านซ้าย นัดที่สองซี่โครงด้านขวา
โอ้
จนปัญญาเดินเหินไม่ได้เลย
โอ้มันไม่
ไม่รู้สึกเลยเหรอ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
รู้สึกไหม
ไม่ได้ทะลึ่งตึงตังอะไร
ครับพ่อครับ
ว่าไงลูก
หาพ่อพาวันครับเชิญครับ
ใครล่ะลูก
แล้วโอ้โหแล้วพ่อไปลำบาก
โอ้
ไอ้หนูอุ้มพ่อไป
เดี๋ยวไม่ต้อง
ให้พ่อไปเองก็ได้
เดี๋ยวก่อนเด็กถ้าอุ้มไปต้องหารครึ่งนะ
อุ้ม ไม่ต้องอุ้มลูกไอ้หนูอุ้มพ่อขึ้นวีแชร์ได้ไหมลูก
วีลแชร์
วีแชร์
วีแชร์เนี่ย
พ่อมีรถมาเหรอ
นี่
ค่อยๆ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 
เดี๋ยวพ่อ ปั่นวีลแชร์ไป
ขอบใจมากเลยล่ะ
จับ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 แม่พ่อเอง
โอ้ วีลแชร์เลี้ยวไม่มีสะดุดนะ ทำมาดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้หนูเอาตังค์มานะลูกไม่ต้องติดเดี๋ยวพ่อก็แกะใช้นะลูก
แม่พ่อแกะไว
ช่วงนี้ช็อตใหญ่เลย
พอหมุนไม่หรอก
ถอยหลังพ่อถอยหลัง
ค่อยๆโอ้โห
เอาพ่อไปไหนล่ะ โอ้โห
ได้เลย
สิ่ง
อ่ะยกพ่อ
ขอบใจมากหลาน
แล้วได้รับอุบัติเหตุเนี่ยช่วงขานี่ก็ไม่ค่อย
ตั้งแต่สะดือลงไปเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลย
โอ้โห
เนี่ย ผม
รู้สึกไหมครับ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
และแถวนี้
อันนี้พอรู้สึกบ้างนิดหน่อย
นิดหน่อย
ครับผม
เดี๋ยวขอโทษนะครับพ่อ อันนี้รู้สึกไหมครับ
อันนี้รู้สึกว่า มึนนะลูก
มันชาแต่ข้างล่างบ้าง
ไม่รู้แค่เห็นบอกไม่ค่อยรู้สึก
มันชาแต่ข้างล่างมันตบหัวพ่อทำไมลูก
ด่าได้พ่อด่าได้
ไอ้ จังไร
เดี๋ยวผมไปก่อนครับมีอะไรเรียกละกัน
โชคดีลูกโชคดีอันนี้พ่อดีใจเป็นอย่างยิ่งที่มาช่วยงาน เยี่ยมแงว เมื่อกี้ที่พ่อลงไปแจกธงแล้วรู้เลยว่างานนี้งานนะ
ครับงานบุญงานบุญ
งานบุญงานบุญพี่เขาเรียกจะไปถ่ายรูปบอกน้องเต๋าขอบใจมากที่มารวมบุญทีนี้ขอถ่ายรูปสักรูปหนึ่งฉันถ่ายรูปไม่ยิ้มด้วยเลย เยี่ยม
เยี่ยมตลอดพ่อเนี่ย
ทำบุญไม่เป็นไร
ทำบุญ
อะไรครับพ่อหาอะไรครับ
อะไรครับ
หาไม้จะร้องเพลง
ไม่
อ้าวอยู่นี่ เยี่ยม
ผมว่าพ่อบ้านะเนี่ยก็พอถือไมค์อยู่ครับ
เดี๋ยวมาถึงเวลาที่พอจะต้องร้องเพลงกันลูกหลานฟังบางทีถ้าเกิดอาจร้องไปลืมเนื้อต้องขออภัยเพราะว่าตายไปนานเหลือเกินอันนี้ผมไปวันลุงเป็ดจะขอร้องเพลงที่สร้างชื่อสร้างเสียงกับผมเพลงอะไรนะที่พอร้องไว้ลูกไม่รู้จำได้ไหม
ไอ้นี่ไหม อะไรนะ
ใจสั่งมา
มนรักลูกทุ่ง
ไอ้หนู ไอ้หนูบอกอะไรนะลูก
ใจ